สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวรถไฟฟ้าหน่อย มาถือขาคาตบัตรแล้วก็ถือขาคาตบัตรมาจากร้านอื่น มาแล้วก็มาเบิกคาตบัตรที่ผมมาให้ผมตัดชุดทรงชุดสีใส่และไล่น็อตไทเทเนียมตามสั่งทั้งคันเลย เดี๋ยวมาดูกันมันจ๊าบขนาดไหน นี่ครับ เริ่มด้วยชุดแต่งอิตาลี น็อตการพับ ตัวเมียกันคาย สลัก เม็ดปรับ ลวดน็อตยึดกระปุกนี่จับจับ น็อตตุ๊กตาแฮนด์ยึดวัดโวลต์ยึดคันสะบัด นี่ ตัดชุดสีเนียนๆนะครับ ให้เราไปดูที่ชุดล่างมั่ง เป็นน็อต M10 หัวแบนนะครับ น็อตบังโคลน น็อตแกนล้อ สลักปั๊ม 8.1 นี่ส่วนชุดหลังก็จะมีสลักปั๊ม 8.1 น็อตยึดจุกจิกพวกนี้แล้วก็น็อตยึดโช้คหลัง แล้วจะเป็นน็อตเกลียวปล่อยน็อตไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับรถไฟฟ้า นี่น็อตเกลียวปล่อยน็อตยึดชุดเส แล้วก็มีน็อตจับหลังแค่นี้ รอ ดู CEO เกะกะมากเลย CEO แล้วมันหมาเนี่ย CEO เกะกะมาก CEO เกะกะมาก อันนี้ โอ้โหตับจ้าบ สนใจอยากทำน็อตแบบนี้ส่งมาทำได้นะครับเอารถมาจอดได้ จะจัดให้แจมๆไฮโดรอีเค จ้าบขนาดไหน